งั้นนายก็
ถ้างั้นเรา
ขอโทษจริงๆนะคะ เมื่อกี้ระบบขัดข้องนะคะ ยืนยันกับ room service แล้วยังมี2ห้องค่ะ อยู่ชั้น 26 นี่คีย์การ์ดค่ะ
ขอบคุณครับ
อ๋อ
ลิฟต์อยู่ขวามือค่ะ
เธอเก็บของก่อนนะ อีกเดี๋ยวมาที่ห้องฉัน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ มีอะไรให้ช่วยไหมคะ
ผมอยากได้ห้องเตียงเดี่ยว2ห้อง
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ
ตามมุกในซีรีส์ คงไม่ใช่ว่าเหลือห้องสุดท้ายห้องเดียวหรอกนะ
เอ๊ะ
ไม่หรอกมั้ง
อะไรนะ
เออ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
คุณคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ดูเหมือนจะเหลือแค่ห้องสุดท้ายแค่ห้องเดียวแล้วล่ะค่ะ
งั้นนายก็
ถ้างั้นเรา
ขอโทษจริงๆนะคะ เมื่อกี้ระบบขัดข้องนะคะ ยืนยันกับ room service แล้วยังมี2ห้องค่ะ อยู่ชั้น 26 นี่คีย์การ์ดค่ะ
ขอบคุณครับ
อ๋อ
ลิฟต์อยู่ขวามือค่ะ
ไปเถอะ
อ๋อไปไป อืม
เธอเก็บของก่อนนะ อีกเดี๋ยวมาที่ห้องฉัน ได้เวลาทำงานแล้ว
อ๋อ อืม
เดี๋ยวเจอกันนะ
นี่ฉันคิดอะไรอยู่เนี่ย มีสติหน่อยสิ เฮ้ย
เขาอาจหมายถึงให้เธอไปเป็นลูกมือช่วยงาน เธอจะเตรียมตัวอะไรกัน หรือว่าคิดจะทำอะไรไม่ทราบเยอะ
ฉันไม่ได้คิดจะทำอะไรเลย ฉันแค่คิดว่า สุภาพหน่อยไง <laughs> อืมอืม อืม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  อุ๊ย อืม
ก็แค่ทำงานจะตื่นเต้นทำไมเนี่ย
อืมอืม ว้า เออ
เข้ามาสิ
อา นายเอาแต่จ้องฉันทำไม
รู้สึกว่า เธอแปลกไปนะ
ฉันเปลี่ยนสีลิปสติกนายยังดูออก หรือว่านายไม่ใช่ชายแท้
เธอ ทาลิปเหรอ?
<gasps> เออ โอเค นายใช่ <laughs>